ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัล Best CEO Award ด้วยนะครับ รางวัลแห่งความสำเร็จนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์และบุคลากรคณะบริหารธุรกิจทุกท่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาจารย์ประจำหลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิตสาขาวิชาบริหารธุรกิจอุตสาหกรรมและโลจิสติกส์ที่นี่มีห้องเรียนและห้องปฏิบัติการด้านโลจิสติกส์และซัพพลายเชนที่ทันสมัย มีการนำระบบเทคโนโลยีดิจิทัลมาประยุกต์ใช้กับการเรียนการสอนเพื่อให้นักศึกษาได้ฝึกปฏิบัติงานจริงๆ ส่วนเราจบจากสาขาวิชาการบัญชีที่นี่ ซึ่งให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับการเรียนการสอนแบบคิดเป็นทำเป็น สามารถปฏิบัติงานด้านบัญชีได้อย่างถูกต้องภายใต้กระบวนการทำบัญชีอัตโนมัติ และเน้นย้ำถึงการทำงานด้านบัญชีที่มีความโปร่งใส มีธรรมาภิบาล ส่วนผมได้รับความรู้ทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศที่มีความล้ำสมัย สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับการทำธุรกิจใหม่ๆ ในอนาคตได้อีกด้วย ผมภูมิใจที่ได้เรียนในสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจจริงๆครับ เพราะที่คณะบริหารธุรกิจเน้นการเรียนการสอนแบบคิดเป็นทำเป็นบริหารเป็น มีการจัดกิจกรรมเสริมสร้างทักษะความเป็นผู้บริหารให้นักศึกษาได้ลงมือปฏิบัติกันจริงๆ ภายใต้ปรัชญาการจัดการสอนที่มุ่งผลิตบัณฑิตที่มีคุณธรรมนำความรู้สู่ผู้บริหารมืออาชีพ
ถึงเวลากำหนดอนาคตของเพื่อนๆ ด้วยการศึกษาต่อในระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก ได้แล้ววันนี้
มาเป็นครอบครัวเดียวกับพวกเราที่คณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือทั้งที่กรุงเทพและวิทยาเขตระยอง